รายการนี้ไม่ได้เหมาะกับบุคคลทั่วไป อาจมีคำหยาบ สุภาพชนควรกดข้าม เด็กไม่ควรดูลำพัง ไปเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยกันนะ และรายการนี้ถูกผลิตมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฉันเตือนแล้วนะ
ฮัลโหลแม่
เออ
ถึงแล้วเนี่ยอยู่ข้างล่าง
มึงแต่งตัวเป็นไง
เอาตรงๆ ไม่ขายขี้หน้าใครแน่นอนคือ คือตอนนี้คือแต่งเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเองนะเนี่ยงานขึ้นบ้านใหม่แม่อะคือดูรู้เลยว่าแบบยังไงก็มีเงินนะมีเงินซื้อบ้านอะ
โห มึงแต่งตัวสวยจริง ๆ ด้วย
เฮ้ยจริงเฮ้ยนี่รู้ได้ไงเนี่ยเอาดีๆ
สีครีมด้วย
สิตาทิพย์
เออ ไม่หรอกกูอยู่ข้างหลังมึง
อ้าวอ้าวอ้าวแม่สวัสดี เป็นไง
ฟ้า
สุดเจิดเฮ้ยนั่งยังมา
ฟ้าพอแต่งตัวเป็นเกียรติเป็นสีมากเลยอ่ะ
คือด้วยความที่เป็นงานขึ้นบ้านใหม่แม่
ใช
เรารู้ว่ามีดาราในวงการบันเทิงไทยมาเยอะมาก
่
แล้วเราเป็นใครต๊อกต่อย
เออ อ๋อ จริง ๆ ไม่ได้มีมาขนาดนั้นหรอก ก็มีมึงคนเดียววันเนี้ย คือกูอ่ะชวน
ไม่แล้ว คือได้รับเกียรติเลยเหรอ
คือว่าชวนคนอื่นแล้ว แล้วก็บอกว่า เออ มาช่วยยกของหน่อยจะย้ายบ้านอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครมาเลย
เป็นคนตลกแต่ไหนแต่ไรเหมือนกันนะเราอะเอาจริงๆนี่ปาชอบนะ
ยังไงก็ขึ้นบ้านใหม่อีปา
ขึ้นบ้านใหม่
ยังไงก็ขึ้น แค่ย้ายของก่อน
ขึ้น
ย้ายปุ๊บ เดี๋ยวกูให้มึงขึ้นปั๊บเลย
ก็คือไม่ขึ้นตัวเปล่า อาจจะขึ้นพร้อมรางหน่อย
ใช่
ขึ้นพร้อมตู้เย็นหน่อย
แต่มึงมีเพื่อนแน่นอน
มีเพื่อนเยอะ
เพราะวันนี้มี big move มึงดูเพื่อนเนี่ย เพื่อนมึงเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออเนี่ย
สวัสดีค่ะเนี่ยว่าแต่ละคนดูเป็นในวงการจริงด้วย
เนี่ย
และเป็นวงการพระเครื่องด้วยทางซ้ายสุดนะคะ
ใช่
รู้สึกได้
เดี๋ยวมึงขึ้นกับเขาเลย
เออ
ขนกล่องขนอะไรไปด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ข้างบนเดี๋ยวจะมีจานชามอะไรต่างๆ
ได้
พอมึงขนเสร็จนะ
อ่า
กูทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้มึงเลย
โอเค
อ่ะพี่เดี๋ยวเอาอีนี่ไปใช้งานได้เลยจ้ะอ่ะเอามึงไปช่วยพี่เขาสิมึงไปช่วยพี่เขาเออ
เนี่ย ชุด แล้ว
นั่นน่ะ
ชุดนี้เลย
เออนั่นแหละ พี่อ่ะให้ขนอะไรสั่งเลย
รองเท้าหนังแก้วหนูเพื่อมาขนแก้ว
เร็วๆ ได้หมดเลยอุ้ยเดี๋ยวกูช่วยถือของให้เดี๋ยวมึงจะหนักมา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 กูช่วยถือให้เออเนี่ยแหละไปเลยอ่ะขึ้นมาเลยจ้ะขึ้นมาเลยจ้าเอาฟ้าช่วยพี่เขาเดี๋ยวพี่ก็หนักอ่ะพี่ก็หนัก
เนี่ย อ๋อ โอเค ขอบขอบคุณครับพี่
เออ
อ่ะหนูช่วยไหมพี่ หนูหนูช่วยอันนี้แล้วกันค่ะมา
เออเออน่ะอ้อมอ้อมตรงนั้นเลยอ้อมตรงนั้นเออขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อืม เฮ้ยพี่ตามหนูมาพี่
โอ้ย
ตามหนูมา
ไป big move พอดี เก็บไม่ถูกเลย เพราะว่ามันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนแต่พี่เขาบอกเขาจะเก็บให้ฉะนั้นเราก็เออโยนไปทางพี่เขาเลยแล้วกันนะ พี่หาเออมุมนี้เลยค่ะ มุมมุมเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอาไปเลย
ขึ้นบ้านใหม่จ้าว้ายดาราเยอะไปดาราเยอะๆเลย เนี่ยคนขึ้นบ้านพี่หอมนะเธอ มันเวอร์มันเวอร์เวอร์เวอร์มาเอามากระโปรงกระเป๋าอย่าโยนเลยกระเป๋าอะตู้ยงตู้เย็นเตียงก็โยนมาเถอะมันขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ขึ้น ขึ้นบ้านใหม่ มันขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านกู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 ขึ้นบ้านกูเองก็ได้มั้งเอาจริงๆมัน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 ขึ้นบ้านใหม่เยอะ กูอยากขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน
อีฟ้าเร็วมึง
แม่แม่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวลาดาราเขามารอขึ้นบ้านใหม่มึงเร็ว
หนูหนูไปตามมาตามงานแฟนมีตได้ไหมอะดาราเล่นโทรศัพท์มันมันได้ใกล้ชิดมันนี่มันสามคืบมันถึงเลยสามคืบถึงตัวดาราเลย เอาดีๆแม่แม่หนูขยันมากแม่
ๆฟ้าเก็บเสร็จยังอ่ะ อ๋อ
นี่ดู
เนี่ยหมอนเหมือเลยเนี่ยเอาเอากลับไปด้วยหมอนอ่ะ
เฮ้ยอะไรนะ มามาดาราดารามันสะอาดเอาอมไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เราจะมาอมกลัวดาราไม่ได้ แต่โอเค แต่ระวังวางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่อ่ะตรงนี้จ้ามันดูวางตรงนี้ไม่ได้เลยเนื่องจากอะไรจ้าคนละผิวกันเลยจ้าไม่ได้ เหมือน feel ซื้อครีมมาแล้วไม่ทาหน้าทาอะไรดาราจ้าเออโอ้ย อันนี้กล่องสุดท้ายหรือยังอะพี่
เหลืออยู่ประมาณสิบกล่องครับพี่
เนี่ย หนูสงสัยมากเลยหนูถามหน่อยสิปกติแล้วที่แบบ
ใช่ครับ
Big move เขามีบริการอะไรบ้างอะคะ
มีย้ายบ้านย้ายออฟฟิศสำนักงาน
หลายบริการเลยเป็นบริการทางเพศอย่างนี้มีไหม
หลายบริการครับพี่ ไม่มีครับพี่
ไม่มีใช่ไหมคะ
บริการคนย้ายอย่างเดียวครับพี่เมียน้อยก็ไม่รับย้ายนะครับ
ไม่รับย้ายเมียน้อย
ใช่ครับย้ายของอย่างเดียวครับครับ
พี่ดูเป็นคนขี้อายเนาะ แล้วเป็นคนขี้เอาไหมคะ ไม่
ไม่ครับ
ไม่ไม่จริงๆ ถ้าพูดกลางไม่ถนัดว่าวกับหนูก็ได้นะ
เว้าอีสานได้ไหมครับโอ้โห
หนูว่าวเก่งมากแต่ไม่ค่อยว่าวอีสานใต้หนูก็ว่าว
โอ้ครับ
เหนือนี่หนูก็ว่าวบ่อย อันนี้กลัวหนูจริงๆหรือว่าเป็นบทคะ
ว่กลัวจริงครับ
กลัวจริง ๆใช่ไหมคะเขามีเรื่องของแบบระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องไหมว่า Big move ไปได้ไกลที่สุดขนาดไหนอยู่แค่ตรงไหนอะไรยังไงกันหนูอยากรู้
ส่วนมากบริการจะกรุงเทพและปริมณฑลครับพี่
ปริมณฑล
ครับ
อย่างหนูอยู่สงขลาอย่างนี้ถือว่าเป็นปริมณฑลไหมคะย้ายไหม
ไม่ไม่ค่อยรับย้ายพี่
ไม่ไม่หมายถึงย้ายสำมะโนครัวไปอยู่กับหนูไหมพี่
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยพี่
เอาจริงๆหนูชอบนะหนู
อีฟ้า
อ๋อ
ครับแม่
ของยังไม่เสร็จเลยจานอะไป
แม่แม่จะจานหนูเก็บแพ็คทุกอย่างหมดแล้วไง
ไม่ใช่ล้างยังไม่ล้างนี่กูกินข้าวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็ล้างเลยแล้วก็ เดี๋ยวได้ขึ้นบ้านใหม่
เอาหลอกขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ให้มึงเจิมเลย
ขึ้นบ้านใหม่ นี่ไอ้นางเอกได้ขึ้นไหมบ้านนี้ไหม
นะ ไม่มีไม่มีไม่มี
พระเอก
ไม่มีไม่มี
คนแรก
มึงเป็นคนแรกเป็นเกียรติมาก เดี๋ยวขอกินเสร็จก่อนแล้วก็ไปล้างเลย
เอาจริงๆเหมือนขี้เลยอะอะขี้ข้าค่ะตอนเนี้ยเหมือนขี้ข้าใช่เมื่อกี้หนูหนูไปแป๊บนึงนะพี่หนูไปไป
อุ้ยตายแล้ว
ได้ครับพี่
ไปช่วยเขาเก็บจานก่อน
อีฟ้าแล้ว
โอเคครับ
หนูฝากค่ะแม่หนูฝากฝากมันมันอืมเรียบร้อยเขาล็อกกันยังไงนะอะเรียบร้อย แม่ปะขึ้นบ้านใหม่
เออ thank you thank you ไปไหนอ่ะ
รถอยู่ไหน ก็เดี๋ยวงานบ้านใหม่เดี๋ยวขึ้น
ก็รถนี่แหละเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปคันนี้เลย
ไม่แล้วเอาไปเตรียมของใช่ไหมเพราะเดี๋ยวคืนนี้ไปปาร์ตี้กันหนุกๆยาวๆเลย
ใช่ใช่ ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นแน่นอน แต่ว่ายังไม่ใช่คืนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกูไปเตรียมของให้ก่อน จัดเตรียมแล้วฟ้าพอมาถึงเนี่ยฟ้าก็คือปาร์ตี้เลย
เตรียม กินอย่างเดียว
ดาราเต็ม
ถ่ายรูปกับดาราได้ไหม
มีเดี๋ยวแม่ให้ถ่ายรูปมีดาราเยอะแยะ
ได้หมด
ดาราแยะ
ลายทรงลายเซ็นต้องมา
เตรียมกล้องเลยนะ แต่ว่า
อ่ะ
ยังไม่ใช่คืนนี้ ยังไม่ให้คืนนี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ต้องรีบไปก่อนไปจัดของ
เป็นช่วงไหนแล้วช่วงเย็นเหรอหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งไลน์แจ้งไลน์เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับโทรเลขจากแม่เดี๋ยวแม่แม่โทรเลขมา
แม่แม่แต่ของขน
แต่ดาราเยอะมากดาราเยอะมากฟ้าดารา
ดาราเยอะเลยใช่ไหมไม่แล้วของขนเสร็จหมดแล้วแล้ว แล้วแต่งตัวมาแล้วแม่ แม่ชุดนี้หนูเช่ามาด้วยอะแม่ แม่ค่าแท็กซี่หน่อยได้ไหมอะแม่ ขึ้นรถกลับบ้านก็ได้ ไม่มีเงินแล้วอะ
วันนี้หอมก็ทำรีวิวเรื่องการย้ายบ้านให้ดู ส่วนบ้านเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันได้ใน EP หน้าแล้วกันนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการซื้อของเข้าบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โห กว่าบ้านจะเสร็จเหนื่อยอะลูกก็คงเข้าประถมพอดีอะแต่สู้ๆสำหรับใครที่ย้ายบ้านมีบ้านใหม่ happy กับบ้านใหม่นะคะ
แม่หนูตรวจมาหลายใบแล้วมันไม่ถูกเลยอะ
อีฟามึงตั้งใจตรวจมึงกดเลขผิดเปล่า
ไม่ผิดแม่หนูตั้งใจมากดูตุใบนี้หนูกดมาหกรอบแล้วมันไม่มีเลยอะ
มึงเอาถึงสิบรอบ อีเผื่อรอบที่สิบเขาจะบอกว่าคุณถูกรางวัล
หนูว่าแม่ถูกแล้วล่ะ
ถูกลอตเตอรี่เหรอ
ถูกแดกอะค่ะแม่ อันนี้ถูก นี่ไง เลขหน้า 806จ้ะสี่พันหน่อๆจ้ะ
ถูกหวยถูกหวยถูกหวย
แม่แม่เราเราแผงนี้แม่ซื้อมาเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาท